เอาสวัสดีครับ พี่น้องปองปลายสู่กูสู่คนเอาเอาละซะ มื้อนี้เนี่ยยังกินบอกพี่น้องเนี่ยนี่ อ่า
มา ซอยครับซอยจุ
อ่า
มาได้พอกันโดน
ไว้พอเออไปใส่รายงานตัวเนี่ย
<laughs> ช่วงกำลังไปเยอะ
หือ
ทำมาแล้วนะ
อ่า ไปใส่มาสองสามมื้อว่าหั่นพี่น้องถามหาอยู่อืม มันตัดทางปล่อยวัดเลยที
ลอยแหลกแล้วพัน
นะครับตับ ตับ หัวก็แหละครับ นี่เป็นเนื้อครับ นี่ครับ สามสิบกีบ อืมอาจจะมักสีเก่า โอ้กิบแล้วมั้งกิบเจ้าดอกโอ้ย แต่ว่าท่านนางตัวมาหลัง รอยครับ เห็ดเจียวห่อครับบัด ของเสียบ นี่ครับ นี่เพียครับ ต้มแล้ว อืด สีไหลหน่อย ครับ จำเบะจำเบะ นี่ก็เป็นพริก ครับ ไปเรื่อยๆเต็มที่ไปเลย เอาหัวครับ หัวเองนะครับพี่หอม นี่ครับ ใส่ลงไป รอมันก่อนว่ามันพอดีวะ ปลา ดูรส ดีแซ่บนะ นี่ครับพระเอกครับ พระเอกของเราก็คือ ดีครับ ผมผมไหมนี่ ผมตายเบาเลียงครับ ตรวจ เอ้แก้วใช่หรอผักห้อง ผักหอม ผักชี ที่ไปใส่หรอ อืม เดี๋ยวใส่เลยครับค่อยแซ่บ มาครับพี่น้อง กินน้ำกัน ของแซ่บ อีสาน ปั๊บเห็นไหมครับ แล้วที่นี่สิเลี้ยงของครับ อันนี้เป็นสามสิบกีบ อันนี้เป็นเนื้อขาอันนี้เป็นตับครับ เอา บาทที่นี่ ชิมแก้วครับนี่แก้วไหมครับ ผ่านเลย
ยอดบักเขือพวงครับ
เออ
มาเป็นพวง <laughs> บักเขือพวง
มาครับมา
คนมาแกล้งบักเขือพวง
เออ แข่งไงครับ นะครับเอาเราจะช่วยกัน ในวันน้ำก่อนครับอ่า วันนี้บรรยากาศ นี่โอ้มาคือกันตัวนี้เนื้อครับ เสียบ อืม โอ้ขมแท้เลย ขมดี ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาจังซี่แหละครับ กินไปรวด แนวเดี๋ยวมันแซ่บอ่ะ อืม โอ้มันเหมือนเนี่ยตับ มันว่าอยากกินก่อนนะ อืม ของแซ่บไม่ต้องดูดนิ้ว ผักใส่ขมขม
ด้วยกัน
<laughs> ผมด้วยกันเลย เอาผักกระโดน พันตับโอ้ สามสิบจีบ พันตับ นี่ครับ ลองมึงมาภาษาสามสิบพันตับ นี่เป็นยังไงพร้อมกันทีเดียวสองอย่าง บอกเลยคำเดียวแซ่บครับ อืม
เกือบว่าง
อืม โอ้แซ่บ โอ้เฮียหนุ่มดีไปเนี่ยทาน กันเสีย เย็นมาก คืนหนึ่ง หนุ่มด้วยว่ะ อืมกินไงอ่ะ ถามข้าวพี่น้องเนี่ย แล้วสัก
คนสบายดีไหมเนี่ย
อืม
<laughs> ผมสบายดีป่ะ
อ่ะเอาจ้ะ นักเรียนบ่ จมเลียดบ่ ดีไม่เอาเลียด อืมสามสิบสี่สี่เราเลยครับ มันค่อยสาใจนี่ ป่านนี้ว่า พันตับ <laughs> สอดใส่คราเมลครับ นะเขาจะ ทำเรื่องกัน ทำได้ยากอะ จับ อืม เอา มันแข็งแล้ว ได้ดอดยังไง ตรงนี้ตัดออกก่อน ใส่ เครื่องไหล อีก อีก พอ อืมไปไปก่อน ลงไปแล้ว เขามาแล้ววันนี้ <laughs> เอาครับ แก้ว มึงอ่ะมันขนพอเลยใส่เนี่ยเพิ่มครับเอาเอาซะ
โอ้เผ็ดจน
อ่า
น้ำตามันมือ
เฮ็ดดีด้วยนี่อืม
เผ็ด เผ็ด
นี่ ใส่แก้วเป็นถุงลงหันไหม อืม เอาเติมน้ำไหมล่ะ
เอากินสิเผ็ด
อืม หน่อยพวกพวกเบรกไปเลย อืม ลืมกินผักนะโฮซ่านะอืม ลองเป็นห่วงเว้าซ่าครับมื้อนี้
นี่หน่อยก็ยิบไปยอมนะครับเนี่ยยังกัน
มา มื้อนี้ลงแล้วครับบ่ทันมาเตรียมอะไรมื้อนี้อืมมื้อตั้งว่านะ อืม บ่ได้ละขาได้ อืมเพราะ อืม เจ็บๆเลย เดี๋ยวมือหนึ่ง หันเอาเด้อ เอาซ่านี่ ครับอันอยาก นกให้ เดี๋ยวเรื่องพี่ดอกอืม
ธุรกิจงัวไปได้สวยก็คนกินยากเดะ
ค่า ขอกันบ่เขาค่าหัว คุณดาวเรือง
มัน
สีก็เลย
นั่น
สามสิบเจ็ด สบายนาง นะครับ น้องป้องไปสุขุสุขคน นะมาโรซา จะแสบคุณน้องเยอะ อืม นี่หมู่หนึ่ง อ่ะมานี่
พรกับตา
<laughs> อย่างพยาบาลจวดจ้าจวดจ้าแล้วครับคนนี้ประกาศ เดี๋ยว อืม โอ้ แกง ไม่ตำ มือมืออยู่ครับ
น้องพาพี่
อืม
มากินตำแตงที่บ้านน้องดิ
อืม
จดหมายของพี่น้องเก็บไว้ในหีบใหญ่
จดหมายของพี่เก็บไว้ในหีบดิ งั้นก่อน อืม
ต้องเลี้ยงมันมาวะ
เอาเอาถักจับจับอีกคำเอาเอาตับตัวถัก ได้พี่น้อง ครับ นะครับนี่ครับผมควรเจเวลาแล้วครับเริ่มกินนะครับ ร้านนี้กีบกับตับ นี่ พันตับไปเลย มันค่อย กรอบนอกนุ่มใน
โอเคได้ละ
เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ลาพี่น้องก่อนนะเอาละท่ะสวัสดีครับ เห็นไหมครับอืม นะ สบายครับ